คนที่นิ้วสั้นเนี่ยเขาว่ากันว่าจะเป็นพวกคิดเร็วทำเร็ว ตัดสินใจไว แต่ข้อเสียก็อาจจะมีบ้างคืออาจจะขาดรายละเอียดไปนิด หรือบางทีก็ใช้อารมณ์ตัดสินใจไปหน่อย ส่วนคนนิ้วยาวก็จะตรงข้ามเลยครับ จะเป็นสายสุขุมรอบคอบ ใช้เวลาคิดนานหน่อย แต่พอทำแล้วก็จะละเอียดมีแบบแผน เห็นไหมครับ แค่เรื่องความสั้นยาวก็บอกสไตล์การคิดที่ต่างกันได้แล้ว เอาละครับ และนี่คือไฮไลท์ของเรื่องราวในวันนี้เลย เราจะมาทำความรู้จักกับลักษณะนิ้วมือ 6 ประเภทหลักๆ กัน ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยโอ้โห สะท้อนบุคลิกและแนวคิดที่ต่างกันแบบชัดเจนเลยนะครับ มาลองดูกันดีกว่าว่า นิ้วมือของเราๆเนี่ยจะเข้าข่ายเป็นประเภทไหนกันบ้าง มาเริ่มที่ประเภทแรกกันเลยครับ นิ้วมือรูปสี่เหลี่ยม หรือเขามีอีกชื่อหนึ่งว่า นิ้วทำประโยชน์ครับ ลักษณะนี้สังเกตง่ายมากเลย คือนิ้วจะดูตรงๆ ทื่อๆหน่อย ขนาดตั้งแต่โคนถึงปลายนี่แทบจะเท่ากันเลย แล้วปลายก็จะตัดตรงเหมือนสี่เหลี่ยมนี่แหละครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเจอบนมือที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกัน แล้วนิสัยล่ะ คนที่มีนิ้วแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นสายนักปฏิบัติของแท้เลย คือจะให้ความสำคัญกับเรื่องระเบียบ ประเพณีศีลธรรมมากๆ เป็นคนมีเหตุผล ตรงไปตรงมา แล้วก็มองอะไรไกลๆ ก็สมชื่อเขาละครับ นิ้วทำประโยชน์จริง ๆ